สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาทำต๊อกโบกีครั้งแรกนะคะ มาดูกันว่าจะกินได้ไหม เดี๋ยวโอป้าจะเป็นคนช่วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนนี่ก็จะเป็น เต้าหู้ลูกชิ้นปลานะคะของไทยนี่แหละก็คือสามารถมาใช้ได้เลย แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ ไข่ต้ม
แล้วก็
ต๊อกนะคะ เราก็จะใช้ของแบรนด์นี้นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีโกชูจังนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลสามารถเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับบางคนที่ชอบทานหวาน บางคนก็ไม่ชอบนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันเนี้ยจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่า โอป้าชอบนะคะ
โอเคนะครับ
สต๊อก เต้าหู้ ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ
โอเคพอแล้วครับ
พอท่วมต๊อกนะคะ
อืม ใช่ใช่อ่ะใช่อ่ะ
รู้แล้ว เดือดก่อนแล้วก็ใส่โกชูจัง
ใช่ค่ะ ผมข้าว โอเค อ๋อหนึ่งช้อน มีน้ำตาลด้วยครับ ไม่อันนี้เกาหลีสไตล์ จะ고춧가루ใส่เลยใช่ไหมอะสีแดงด้วยอะเผ็ดด้วยอันนี้เผ็ดกว่า
ป้ากินเผ็ดไม่ได้นะคะ แล้วก็รอ
รอชิมแล้วอร่อยไหม
ชิมอยู่ ก็ใส่โกจูจังอีกนิดนึง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาสวยงามมาก เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ
โอเคจะไปกินก่อนนะครับ
จีซูกำลังหลับนะคะ ใกล้จะตื่นแล้ว งั้นขอจบคลิปไปกับน้องจีซูนะคะ